เมื่อก่อนก็จะมึนๆเบลอๆดูโทรมๆค่ะ เพราะว่าเรานอนไม่พอ เป็นคนที่เครียดง่ายกับสภาวะแบบนี้ จนทำให้นอนไม่ค่อยหลับ ความจำไม่ดี ผิวพรรณก็ดูแย่ กลุ้มมากค่ะ พอได้มาลองใช้เบต้าซี มันเหมือนกับว่าร่างกายได้กลับมาฟื้นฟูอีกครั้งค่ะ ทำให้กลับรู้สึกว่ามัน refresh แล้วก็มีพลังมากขึ้น เวลาทำงานก็ไม่รู้สึกง่วงหรือว่าเพลียเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ผิวพรรณมันดูสดใส แล้วก็ไม่หมองแล้วค่ะ
ตอนนี้อายุมากแล้วค่ะ ภูมิต้านทาน ภูมิคุ้มกันต่างๆ มันก็ต่ำ ป่วยง่ายมาก รู้สึกกลัวค่ะ กลัวทั้งโรคชุดคนแก่ กลัวทั้งโรคไวรัสหรือว่าไข้หวัดต่างๆ ที่ตอนนี้รู้สึกว่ามาแปลกๆมาเยอะมาก จนต้องหาตัวช่วยมาเสริมภูมิต้านทาน อย่างวิตามินซีเข้มข้น พอได้ลองใช้เบต้าซีสักพักหนึ่งก็รู้ได้ทันทีเลยค่ะว่าอาการที่เราป่วยบ่อย แล้วก็ภูมิแพ้ขึ้นง่ายเนี่ยมันลดน้อยลงค่ะ เราชักเริ่มมั่นใจในรู้สึกมั่นใจในตัวเองแล้วแหละว่า เอ่อเราจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงอย่างแน่นอน แถมยังได้ผิวพรรณสวยสดใสมีออร่าขึ้นอีกด้วยนะคะ